ข้าวต่อก็จะได้ผัดไข่เอ้ยผัด ผัดอ่า ผัดข้าวคืนนี้อยากกินผัดข้าวมากๆเลยผัดข้าวใส่ไข่ นะครับผมก็เดี๋ยวมาถ่ายงานกันก่อนนะคุณลุงนะผมนะครับ
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my tank. I'm stuck in limbo, nothing works in my head. I'm moving so slow, shadows lurk all around. In my sorrow, can't focus, I'm distracted, and I don't know.
ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณลุงคุณน้าคุณอาทุกท่านนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมเมื่อคืนมีคุณพี่บอกว่าโอ้ยนึกว่าตายแล้วเนาะ ก็ไม่ครับผมว่าอาการกำเริบเมื่อคืนก็ ตอนเช้าเห็นไหมตื่นขึ้นมาทำงานต่อได้ครับผมไม่เป็นไรครับผมวันนี้ผมเองก็ไปทำงานประจำตัวเองนะครับผม ก็มีคุณแม่ถามว่าเขาไปหาหมอยังก็คุณพ่อไอ้คุณหมอหรือยังก็ ยังไม่ได้ไปครับผม <laughs> ขอวันเสาร์ก่อนครับผมเพราะว่าการขาดงานบ่อยหรือว่าการลางานบ่อยมันก็จะไม่เป็นผลดีต่อการทำงานครับผมก็เลย ก็ยังไหวอยู่นะผมยาก็ยังยังมีทานอยู่เนาะมีกินอยู่ครับผม ก็โอเคนะเดี๋ยวจะมาพูด อะไรบ้าง <laughs> ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณที่สุดขอบพระคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมขอบพระคุณมากๆที่สุด ก็มีชมสามตัวนี้แหละนะที่ไม่ไปไหนเลยนะ ตัวนี้จริงๆอ่ะถ้าไม้สมบูรณ์จะสวยนะอันนี้ผมตัดแล้วก็ปล่อยไว้แล้วก็หนอนมากินใบหมด มันก็เลยไม่ค่อยสมบูรณ์นั่นแหละแต่ก็ต้นโตนะอยู่กระถางแปดนิ้ว อันนี้เป็นสีแดงแบบนี้มันก็สวยดีนะผมว่านะสวยดีนะ ก็ไปยากจังเนาะอันนี้มันก็สวยดีนะดูมันก็มีความสวยงามไม้ถ้าเรา ทำไปดีนะเราเลี้ยงดีแล้วก็จะมีความสวยงามเป็นพุ่มมาแหละเราไปตัดเราก็มาทำใหม่เอาอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เราต้องไปทำไปเรื่อยแหละไม้ถึงจะสวยเราเลี้ยง ถ้าเราเลี้ยงดีดูแลดีเราก็ตัดกิ่งตัดนู่นตัดนี่ไปแล้วก็จะเป็นพุ่มที่สวยเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ที่สวยงามหรือเราต้องการเปลี่ยนกิ่งใหม่แล้วก็เปลี่ยนได้ครับผม ตัวนี้ราคาสุดๆเลยวันนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทสามต้น <laughs> สุดๆเลยนะสี่ร้อยยี่สิบบาทสามต้นถ้าไม่ได้ก็พรุ่งนี้ก็ยกออกแล้ว หาต้นใหม่มาลองมาลองดูนะเผื่อคุณพี่ท่านไหนจะชอบบ้าง สามต้นสี่ร้อยยี่สิบนะครับผม ก็โอเคครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวพอดีแม่บ่น <laughs> แกบ่นแม่ผมแกชอบบ่น <laughs> โอเคโอเคตัวนี้ก็อีกต้นหนึ่ง อ่าอันนี้ทำไว้นะอันนี้ก็ จะดูสวยดูมีสง่านะมาแบบนี้อันนี้ ช่อดอกสั้นนะแล้วก็ชู คนตัวแม่ผมเราแกบ่นอะไรไม่รู้ แกด่าแล้ว <laughs> ลืมปิดประตูบ้าน ลืมปิดประตูบ้านแกจะโมโห ก็เหนื่อยเหนื่อยเนาะเรื่องหลังจากเลิกงานมาโอเคต่อกันครับผมตัวนี้ก็จะมีความสวยงาม เขาบริกินเขาเลี้ยงเขา เออประตูบ้านเดี๋ยวปิดดอกแป๊บนึง เป็นงานก่อน <laughs> เข้าไปแล้ว <laughs> ก็เหนื่อยเนาะทำ ทำทุกอย่างไม่ได้หรอก <laughs> ก็เหนื่อยก็บอกแกว่าทำทุกอย่างไม่ได้มันต้องทำ นะผมทำทุกอย่างไม่ได้ก็บอกแกว่า ประตูบ้านมันก็ลืมปิดเนาะเมื่อกี้ผมลืมปิดประตูประตูบ้าน <laughs> แกโมโห ยังไม่ไปดูข้าว <laughs> ข้าวหุงไว้ก็ยังไม่ไปดู ก็มาทำงานก่อนครับผมเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะได้ไปทำกับข้าวต่อก็จะได้ผัดไข่เอ้ยผัด ผัดอ่า ผัดข้าวคืนนี้อยากกินผัดข้าวมากๆเลยผัดข้าวใส่ไข่ นะครับผมก็เดี๋ยวมาถ่ายงานกันก่อนนะคุณลุงนะผมนะครับผมคุณป้าด้วยคุณพี่ด้วย ไม้บางตัวมันก็สียังไม่ขึ้นมากเท่าไหร่ก็เก็บไว้ทำพันธุ์บ้าง ขอบคุณนะครับผมที่ทักทายเรื่องมังกรซาฟิล่ามาไม้ตัวนั้นเดี๋ยวจะเอาอีกต้นหนึ่งให้ดูนะต้นคู่กันอีกต้นหนึ่งมันก็จะทำผมก็ทำชุดนั้นประมาณสี่ห้าต้นนั่นแหละมันได้มาต้นเดียวนะนอกนั้นก็จะไม่สวยเท่าเท่ามังกรซาฟิล่ามันจะจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะมันเป็นไม้ที่ทำขึ้นมาแล้วก็มันจะมีการกลายพันธุ์การผสมเกสรด้วยการการเสียบต่อด้วย อันนี้ต้นหนึ่งอีกต้นหนึ่งที่ทำขึ้นมานี่ก็ปล่อยไว้กิ่งเดียวไม้ที่ปล่อยไว้กิ่งเดียวคือเอาไว้ดูดูว่าถ้าใช่นะถ้าทำมาขึ้นมาได้แล้วโอเค ถ้าใช่แล้วก็ต้องเก็บไปไปทำสายพันธุ์อันนี้ผมก็จะเอาไว้ทำสายพันธุ์เหมือนกันนะตัวนี้ก็มีความสวยนะเป็นความมีความสวยแบบสง่างามเหมือนกันนะ ตัวนี้อันนี้เป็นต้นพันธุ์นะอันนี้อันนี้คืออ่า อะไรล่ะ ลืมไหมลืมไหม <laughs> จำได้บอกด้วยเด้อ <laughs> ลืมลืมไหนไหมตัดต้นนี้แหละอ่ะตัดต้นนี้ก็มาขึ้นต้นนี้เห็นไหมมาขึ้นต้นนี้มาทำต้นนี้เห็นไหม ก็ออกดอกมาก็จะมีความสวยงาม ส่วนมังกรทองนะครับผมอ่าตัวนี้คุณพี่เนาะส่งให้คุณพี่นะต้นนี้นะครับผมสีขึ้นมากเลยนะครับคุณพี่ตัวนี้สีขึ้นสวยนะแต่ว่าต้นไม่ค่อยโตนะก็ไปเลี้ยงดูเอาก็อีกต้นหนึ่งคือต้นนี้ของคุณพี่นะมันก็มีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับผมชวนชม ชวนชมทำไปเรื่อยก็ได้สีตัวใหม่ไปเรื่อยนะครับผมแต่ตัวนี้ไม่สวยเท่าไหร่เห็นไหมตัวนี้ไม่สวยนะอันนี้ก็มังกรทองเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ขึ้นกลีบดอกไม่ให้นะไม่สู้ตัวนี้ตัวนี้จะสวยกว่านะก็เลยให้ตัวนี้ไปตัวนี้ไม่ให้เพราะว่ามันไม่สวย อ๋อขอบคุณคุณพี่ท่านหนึ่งมากครับผมที่รับต้นนี้ไป ตัวนี้นะอันนี้ผมปัดใบนะผมผมทำใบแล้วก็ลงปูนแดงนะเพื่อจะให้ดูดอกนะเพื่อทำไว้ไว้ถ่ายโชว์จะมีความสวยงามในเกสรข้างในด้วยนะอันนี้จะมีความสวยงาม ไม้เชิญชมถ้าเราเลี้ยงดีเลี้ยงสมบูรณ์จะมีความสวยงามนะครับผมจะออกดอกให้เราได้ชื่นชมนั่นแหละ เราก็ ตัดกิ่งบ้างไม่ต้องเสียดายหรอกคุณพี่ตัดกิ่งบ้างเด้อ <laughs> เราก็จะได้ฟอร์มใหม่ขึ้นมานั่นแหละจะได้สวย ส่วนไม้ต้นเล็กนะ อันนี้มันแห้งเจ๊เด้เลยนะไม่มีน้ำให้มันก็มีน้ำไหลอยู่หรอกไม่มีเวลาจะรดน้ำจริงๆก็เหนื่อยช่วงนี้ อันนี้เห็นไหมอันนี้เป็นมังกรนะไม่รู้มันจะขึ้นไหมสีจะโอเคได้ไหมส่วนอันนี้ก็คือ Red Dragon นะน่าจะใช่เอ้ยไม่ใช่ Red Dragon ที่อะไรนะ อะไรล่ะลืมไปแล้ว ไม่รู้แล้ว อันนี้ก็เป็นเฟอร์รี่นะอันนี้มันต้นเล็กนะไม้เล็กมันก็ไม่ค่อยขึ้นหรอกสีก็ไม่ค่อยขึ้นให้แล้วก็ มือสั่นจังเลยมือสั่นมากหัวใจผมสั่น หัวใจผมสั่นมือก็สั่นตามไปด้วย ก็เป็นเป็นมานานแล้วนะเป็นมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วแหละตั้งแต่อายุสิบหกสิบเจ็ดปี เป็นโรคหัวใจโตครับผม ก็ ทานยาประจำ ก็ ถ้าเราทำดอกมันก็จะดูสวยงามเห็นไหมเป็นไม้ที่มีความสวยงาม ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับผมอ๋อตัวนี้อันนี้ลืมแนะนำตัวนี้ตัวนี้อ่าอันนี้เป็นอักษีม่วงนะอันนี้คืออักษีม่วง อันนี้อักษีม่วงเป็นไม้ตัวนี้เป็นไม้มงคลด้วยบ่งบอกถึงความมงคล อันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นโชกุนนะอันนี้คือโชกุนเห็นไหมสีเวลามันขึ้นเข้มๆมันก็จะสวยงาม นะอันนี้คือโชกุน โชกุนอันนี้ก็ พอดีมีคุณพ่อท่านหนึ่งเนาะอยากได้เหลืองมังกรทองก็ต้นนี้นะเตรียมไว้ให้นะแล้วก็คุณพ่อว่ามีสีขาวสีขาวก็เตรียมแล้วนะ คุณพ่อว่าสีแดงด้วยสีแดงหาบ่เจอเลยเด้อคุณพ่อ <laughs> ก็ไม่รู้ตรงไหนนะแต่ตัวนี้ก็สีหวานดีนะสีดูหวานหวานดีไหมอืมหวานดีนะตัวนี้ก็หวานดีก็ก็ช่วงจะมีความแตกต่างมากนะครับผม ของผมบอกว่ามีเท่าไหร่ถ้าผมผมก็ไม่ได้โม้หรอกเนาะก็เยอะนะสองร้อยกว่าสีนะสองร้อยก็แบบนั่นแหละมันก็สีคล้าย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 กันโอ้ยบอกว่าชัดเด้อ บอกทิศโองแหม มันก็สีคล้ายๆกันเด้ออันนี้สามสี่ร้อยยี่สิบนะถูกนะเนี่ย จริงๆก็ไปซื้อตามร้านเนี่ยตกละต้นละสองร้อยเลยนะหรือว่าร้อยแปดสิบนะอันนี้สามต้นนั่นสี่ร้อย ยี่สิบบาทเองแล้วมันไปกับค่าส่งหมดแล้วเหรอรวมค่าส่งรวมอะไรไปนั่นแหละมันก็ นะนะกว่าจะทำได้ขนาดนี้มันก็ใช้เวลายืดยาวนะผมเองก็รู้หลักการทำชมหมดแหละ ไม่อยากโม้หรอกขอโม้หน่อยสิเนาะ <laughs> ก็รู้นะว่าต้องทำยังไงให้สวยให้มีดอกทำยังไงแต่ว่าผมเองก็ไม่มีทุนหรอกทำแค่แค่ทำได้ผมทำแบบบ้านๆแหละทำ ทำตรงนี้แหละก็ทำอยู่คนเดียวก็ ไปทำงานด้วยนะก็ทำงานประจำด้วยมันก็ไม่มีเวลาเท่าไหร่ก็ความฝันจริงๆก็อยากมีถ้าพูดแบบใหญ่โตนะยิ่งใหญ่เลยอยากมีฟาร์มชมนะอยากมีฟาร์มจริงๆถ้าผมมีเนื้อที่ประมาณห้าไร่นะ แล้วก็ มีแหล่งน้ำที่สมบูรณ์นะโอเคเลยผมก็จะมีความฝันที่จะทำฟาร์มชม แล้วก็จะทำเป็นที่พักผ่อนด้วยถ้าติดถนนนะถ้าติดถนนมีถนนเข้าเนาะเชื่อมเข้าแล้วก็โอ้โหดีเลยก็จะมีร้านกาแฟเล็กนะครับผมเป็นมุมเล็กมุมพักผ่อนก็เผื่อคุณป้าคุณลุงพี่แวะมาที่ศรีสะเกษบ้านผมก็จะได้แวะทักทายเล่นกับผมเดี๋ยวเจอตัวจริงก็จะเพ่นนี้กันหมดนะเห็นหลายท่านแล้วนะมาที่บ้านผมแบบมาไกลโขเลย เจอตัวจริงโอ้ยกิเลแท้เนาะคุณนะผู้ขี้หายเนาะจะเป็นคนขี้เหร่นะครับผมขี้เหร่ก็อายด้วยก็ร่างกายก็ไม่ค่อยแข็งแรงหรอกจริงๆนะ ก็ ก็จะขาหักข้างหนึ่ง <laughs> ใส่เหล็กนะใส่เหล็กแล้วก็แขนแขนหักข้างหนึ่ง อ่าขาซ้ายหักแขนขวาหักเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ฟันร่วงด้วย <laughs> นั่นแหละมันก็ทุเรศแหละตัวจริงแต่ผมเองก็ยังทำงานทุกวันก็ยังเดินเดินหน้าทุกวันก็ เดี๋ยวนี้ก็ไม่เร่งอะไรมากมายแล้วก็แค่ทำได้นะก็พอได้ค่ากับข้าวก็เป็นค่าน้ำค่าไฟให้หลานบ้างพอได้หลานนะเติมเน็ตตัวเองเน็ตตัวเองไม่เติมเลย เติมเน็ตเป็นค่ากับข้าวค่านู่นค่านี่เผื่อหลานมาขอตังค์เติมมันน้ำรถเติมเน็ตบ้าง ซื้อขนมอะไรบ้างมันก็ต้องมีไว้นะ ก็แม่เริ่มบ่นหนักขึ้น <laughs> จริงๆแม่ผมแกก็บ่นอยู่หรอก ผมก็บอกแกนะอันนี้ไม่ได้ว่าแม่หรอก <laughs> ก็บอกแกว่าผมทำอะไรทุกอย่างคนเดียวไม่ได้ บางครั้งน้ำไม่ไหลก็เปิดเอาบ้างไฟยังไม่เปิดก็เปิดเอาบ้าง <laughs> ทำไม่ไหวหรอกก็เดียวมันเหนื่อยเกินไปนะมันเหนื่อยเกินไป ก็พยายามดิ้นรนสู้นะครับผมผมเองก็ นะโดนโดนโดนว่าตลอดแหละผมก็ไม่แคร์แล้วทุกวันนี้ไม่ไม่แคร์นะ ก็ อย่างเพื่อนร่วมงานก็ว่าเราเป็นเราเหมือนกับคนบ้าก็มีนะคือพี่บางท่านก็บอกว่าเหมือนกับคนบ้าจังทำงานไม่รู้พูดอะไร <laughs> เละเทะหมด ก็ ยังไงล่ะเนาะก็พูดนั่นแหละพูดไปนั่นแหละ พูดไปบางครั้งก็เหมือนกับ อ่าหน้าทุเรศไหมหรือจะหน้าหมันไส้มากไหมแต่จริงๆก็ ไม่อะไรมากมายนะก็ราคาไม้ผมอ่ะ กับกับสิ่งที่ผมทำลงไปผมว่ามันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะอ่าอย่างนี้ก็ไม่แพงเท่าไหร่นะกับค่าเหนื่อยค่าทำอะไรโน่นนี่นั่นนั่นแหละ แต่ก็ขอบคุณคุณพี่นะหลายท่านมากนะที่ใจดีนะก็เป็น เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นมากๆเลยคอยช่วยเหลือไม่ว่าเรื่องนู้นเรื่องนี้นะเรื่องกระถางด้วยกระถางก็มีนะทักทายกันมาแต่เป็นกระถางส่งให้จากโรงงานนะ อันนี้กระถางส่งให้จากโรงงานผมก็จะบวกเปอร์เซ็นต์เข้าไปนะบวกไปนิดหน่อยไม่เท่าไหร่หรอกนะอันนั้นพูดตรงๆว่าเป็นกระถางของโรงงานที่ผมสั่งจากโรงงาน ก็เอามาเพิ่มรายได้แหละให้ตัวเอง พอจะมีค่านั้นค่านี้บ้าง พอจะได้ อันนี้ก็อย่าไปนะต้นนี้นะ <laughs> ให้ดูสีอีกก่อนแล้วก็ทำ ทำใหม่นะทำใหม่ แต่ตัวนี้สวยตัวนี้อันนี้มันเล็กไปอยู่เนาะเล็กไปอยู่ ก็โอเคนะ นั่นแหละก็มองดูว่าเราเป็นคนบ้าจริงๆนะเขาก็ว่าเป็นคนบ้าแหละผมเองก็ชอบคำนี้มากเลย แต่ผมเองก็เคยเคยบอกเพื่อนนะโมโหโมโหก็เลยพูดไปว่า อ่าถึงเราจะบ้าแต่ว่าผมก็หุงข้าวสุกนะ <laughs> เพราะว่าคนบ้าก็หุงข้าวสุกก็หัวเราะกันนะ เพราะว่าคนบ้ามันอ่าคนบ้ามันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันเขาว่างั้นแหละคนบ้ามันเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่มันเลี้ยงพี่เลี้ยงหลานมัน ก็ไม่เป็นไรนะมือสั่นหัวใจผมมันสั่นมือก็สั่นตามไปด้วยนะ ผมไม่ได้กินเหล้านะไม่กินเหล้านะผมเลิกเหล้านานแล้วแต่ว่ามือผมสั่นเพราะว่าผมหัวใจมันสั่น ก็เป็นแบบนี้แหละมือจะสั่น เห็นไหมมือผมมันจะสั่น หัวใจมันจะสั่นมันจะ เป็นผิดจังหวะมันก็เป็นแบบนี้แหละ ก็การทำงานผมก็ทำอยู่อย่างทุกวันนะวันไหนได้ขายผมก็ดีใจวันไหนไม่ได้ขายก็ไม่เป็นไรก็พยายามต่อไป บางท่านก็บางครั้งก็มีแต่คุณพี่ท่านอำเภอมาช่วยเหลือผมเองก็รู้สึก เกรงใจเหมือนกัน รู้สึกเกรงใจนะคุณพี่ก็อุตส่าห์ใจดีเออคืนนี้ อ่าได้ขายไหมยังอยู่ไหมมีท่านไหนช่วยไหม ถ้าไม่พี่ก็จะรับไว้นะก็ ก็ถ่ายให้ดูด้วยนะคุณพี่ก็ว่าที่บ้านคุณพี่ก็เต็มบ้านทั้งหมดแหละ เห็นไหมอันนี้ไม่ได้ลงปูนแดง ดอกมันจะหงิกเชื้อราจะมาด้วยแล้วก็จะมีแมลงด้วยนะมามาเจาะกินมันก็มีหลายอย่างแหละนะ ก็มีมีมันมีหลายอย่างที่ตัวยาต้องใช้นะจะเป็นยาฆ่าปูอะไรก็ได้นะเป็นผงหรือมาละลายน้ำมาฉีดมาพ่นนั่นแหละมันก็หายได้เหมือนกัน มันก็มีหลายแบบต้องใช้นะเราไม่จำเป็นต้องไปซื้อของแพงหรอกของถูกเองยาฆ่ากระปูกล่องสี่สิบบาท <laughs> กล่องหนึ่งละสี่สิบบาทแล้วก็มาละลายน้ำได้หมดแหละครับผมได้หมดแหละ การทำชวนมันก็ไม่มีอะไร แต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่อยากให้แนะนำให้เสียบชมนะช่วงนี้จะติดยากในฤดูหนาวมา ธันวากุมภามีนาเนี่ยธันวากุมธันวามกรามีนาไอ้ กุมภาโอ้ยเนาะ <laughs> มันจะเตียบติดยากนะมีความชื้น ชวนชมมีช่วงหมอกหมอกเยอะ อ่าหมอกเยอะจะมีความชื้นแล้วก็ทำให้ชมเราติดยาก แต่ว่าไปละหลังมีนามีสาไปเอาเลยครับผมใส่เต็มที่เลยมีทอยเสียบให้หมด ติดง่ายสวยไวด้วย ติดใจตรงนี้อย่างอันนี้ไม้แบบมีเสียบภาษีอันนี้ไม่ได้จำหน่ายนะพอดีผมมีไม้ที่ทำพลาดแล้วก็ทำให้ไม้เน่าหลายต้นผมต้องต้องทำส่งเจ้าของไม้นะไอตอที่พลาดไปผมก็เอาทิ้งไปแล้ว <laughs> แล้วผมก็จะเอาแบบนี้แล้วให้แต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์ไหมไม่ไม่ค่อยแตกกิ่งให้มันไม่ทำอะไรปล่อยทิ้งไปมันไม่ใช่ปล่อยทิ้งหรอก มันได้มีตัวยาใส่ <laughs> ทำแบบบ้านนะเอาตรงๆนะทำแบบบ้าน จนกว่าวันหนึ่งนะหากผมมีมีความหากฝันเป็นจริงนะมาหากถูกลอตเตอรี่ <laughs> จะได้มีฟาร์มมาชมกับเขา จะได้มี สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แล้วก็ จะได้ไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไป คือผมต้องทำงานนะผมทำงานหนักก็ต้องเป็นคนงานแหละทำงานเป็นคนงานแหละมันจะ สำหรับงานมันก็ไม่หนักหรอกนะแต่ว่าถ้าถ้าพูดถึง ร่างกายของผมมันไม่ไม่ไม่พร้อมกับงานที่ที่ผมทำมันก็จะทำให้รู้สึกว่าเราหนักเราเหนื่อย เราไม่ไหว มันก็เจ็บขาด้วยเจ็บแขนด้วยแล้วก็แล้วก็มีโรคประจำตัวด้วยมันก็เป็นแบบนั้นแหละ โอเคไหมบนนั่นไหมเดี๋ยวคุณพี่ก็โอ้ย ตั้งแต่หายฟื้นขึ้นมาเนาะมาเว้าหลายเถอะเนาะบนคักบนแน่เถอะคุณจะว่าได้เนาะ นะเนาะคุณพี่เนาะก็ขอบคุณคุณพี่น่ารักทุกท่านเลยนะครับผมคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยคุณลุงด้วยขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณที่สุดคืนนี้ถ้าไม่ได้ <laughs> สามต้นนี้ปล่อยก็ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไม่ลดราคาแล้ว เหลือสี่ตั้งแต่สี่เท่าไหร่สี่แปดเหลือสี่ยี่นะเนี่ยถ้าไม่ได้อีกสามตัวนี้ก็โอเคสวยนะเราไปทำมัน เราตั้งโชว์เราให้น้ำให้อะไรยังชมอีกชอบน้ำนะชวนชมใช่เป็นพืชทะเลทรายแหละเป็นกุหลาบแห่งทะเลทรายนั่นแหละชวนชมมันจริงๆแหล่งกำเนิดเขาแต่ว่าเขาชอบน้ำชอบปุ๋ยครับผมชอบจริงๆดินเราดีปุ๋ยเราดีน้ำเราให้ทุกวันแดดเราพอเพียงสวยนะอันนี้พูดตรงแต่ว่าถ้าเลี้ยงแบบแห้งๆแล้งแบบนี้ไม่สวย <laughs> แต่ก็ไม่แล้งน้ำใจเด้อนะคุณพี่คุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยโอเคครับผมอย่าบ่นเด่นน่านครับแล้วครับผมก็ขอบคุณทุกท่าน ก็ขอบคุณที่สุดครับผมขอบคุณที่มารับชมขอบคุณที่มาทนบ่นเนาะโอเคคุณพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณที่สุดก็ ก็ขอบคุณนะมีคุณพี่ต้นนี้นะต้องส่งพวกนี้ขอบพระคุณที่รับต้นนี้ไปราคาไม่แพงหรอกนะ ไม่แพงแล้วก็ชุดนี้ของคุณพี่นะห้าต้นที่เมื่อเช้าผมลงขอบคุณพี่มากนะครับผมขอบคุณพี่ขอบปิ้งกิ้งขอบคุณอีหลีอีหลอ โอ้ยบอกว่าถูกอะไรแม่งจะเหนื่อยพ่อแล้วเนาะ <laughs> โอเคจบเลยเด้อครับผมขอบพระคุณที่สุดขอบพระคุณหลายๆครับผมขอบพระคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ